สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่เอ่น Channel ครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตปัตตานีแล้วครับ หลังจากเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับออกจากบริษัทมาหกโมงเย็นนะครับ จากอยุธยานะครับแล่นมาโอ้คืนหนึ่งเต็มๆครับอีกสิบกับอีกจักชั่วโมงครับอีกสิบสิบสองสิบสี่ชั่วโมงนะครับนะครับเข้าเขตปัตตานีนะครับ อีกสามสิบกิโลนะครับสามสิบกว่ากิโลก็สิถึงสาขานะครับพอเข้าเขตปัตตานีมาก็สิมาเจอมาพ้อด่านความมั่นคงนะครับด่านทหารนั่นแหละครับด่านความมั่นคงนะครับด่านทหารมันตรวจ <clears throat> อาวุธนะครับด่านเจ้าหน้าที่นะครับด่านความมั่นคงปัตตานีนะครับเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่นะครับมาก็กำลังก่อสร้าง <coughs> ก่อสร้างสะพานนะครับ แก้ไขบูรณะนะครับ สะพานนะครับปั๊มเชลปิดนะครับทุบสะพานเฮ็ดใหม่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอำเภอหนองจิกนะครับ หลังจากเดินทางมา สิฮอดสาขาพุ่นละครับประมาณ บ่ายสามโมงครึ่งครับ ไปเรื่อยๆครับแล้วไปพ้อกันทางหน้าครับผม นี่ครับก็จะเยื่อนเพื่อนอยู่ที่เจ็ดสิบครับ แล่นมากครับบ่ค่อยได้จอดแล้วครับมีจอด เปลี่ยนกะอยู่ท่าแซะนะครับแล้วก็มาจอด เติมน้ำมันอยู่บ้านนาเดิมนะครับ แล้วก็มาจอดกินข้าวอยู่ทุ่งสงนะครับผมแยก บ้านจำปานะครับผม แยกจำปานะครับทุ่งสงนะครับ ก็เหลืออีกยี่สิบสองกิโลนะครับ อาจจะให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้อาจจะยาวแน่นะครับในการเดินทางนะครับ กับ Volvo เอฟ เอ็ม สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ น้ำหนักสินน้ำหนักมันทั้งรถทั้งสินค้าก็สี่สิบสามตันนะครับ สี่สิบสามตันนะครับซึ่ง กรมทางหลวงและ เพิ่นก็ให้น้ำหนัก สี่สิบห้าตันนะครับซึ่งเป็นหางสามเผ่านะครับ อากาศก็แดดนะครับอากาศแดดอยู่ แดดจ้าขนาดนะครับ ครับเดี๋ยวไปพ้อกันแยกมาครับ นี่ มาถึงสี่แยกนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ สี่แยกนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับไป หนองจิกปัตตานีครับตรงไปกับนราธิวาส ยะลานะครับซึ่งเป็น เลี่ยงเมืองออกจากปัตตานีนะครับบ่รู้ว่า มันเปิดใส่ยังแล้วครับ มันเปิดใส่หรือยังครับ เลี้ยวขวาก็จะไปโคกโพนะครับ โคกโพไปสถานีรถไฟโคกโพซึ่ง สถานีสิผ่านโคกโพนะครับ ไปยะลาไปอะไรพวกนั้นครับ นะครับผู้ใดสิตรงไปผู้ใดสิไปนราธิวาสไป อันนั้นก็ตรงไปนะครับ เดี๋ยวสายไปนี่ก็หนองจิกปัตตานีนะครับ ภาพก็สิสั่นแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ก่อนก็เคยมาอยู่อยู่ครับช่วงปี สาม สามห้านะครับ สามห้าสามหกมาอยู่ปีกว่านะครับปัตตานีจำบ่ได้แล้วครับ เคยมาออกเป็น ตังเกอยู่ปีครึ่งสองปีพุ่นละ ไปก็สิฮอดหนองจิกนะครับหนองจิก ซึ่งสมัยมาอยู่ช่วงนั้นโอ้มันฮักกันดีนะครับ ว่า อันนั้น ทั้งพี่น้องอิสลามทั้งอันนั้นนะเอื้อเฟื้อนะครับ กันดี ว่าท่านมี เหตุ อิหยังนะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าอีกนะครับ อีกสิบกว่าโลนะครับ อ๋อมีการซ่อมแซมถนนกันนะครับ ถนนคือบ่พังคือได้ซ่อมนะครับปิด <coughs> เพิ่นสิซ่อมสะพานบ่นะครับ เฮ็ดถนนใหม่นะครับซ่อมแซมถนนใหม่ กระซ่อมถนนใหม่ปูยางใหม่นะครับ ครับ เข้าเขตอำเภอหนองจิกครับอำเภอหนองจิก อำเภอหนองจิก ศูนย์ราชการมันก็สิอยู่หม่องสะพานลอยนะครับสถานีตำรวจนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ สถานีตำรวจนะครับอยู่ซ้ายมือที่ว่าการอำเภออยู่ซ้ายมืออยู่ติดกันครับ ก่อนสิ ฝั่งขวามือก็เป็นโรงเรียนนะครับ ก่อนจะถึงปัตตานีนะครับก่อนจะเข้าปัตตานี ก่อนจะเข้าปัตตานีเจ็ดแปดโลนะครับ อำเภอหนองจิกนะครับ ซึ่งท่านี้ก็ไปได้ครับนราธิวาส นราธิวาสไปทางนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปพอกันทั้งหน้าต่อครับผม ครับใกล้จะถึงแล้วมีด่านความมั่นคงอีกแล้วนะ งานก่อสร้างถนนคอนกรีตนะครับ ปกติปัตตานีบิ๊กซีก็จะเลี้ยวซ้ายยังแยกนี่นะครับ แต่ว่ามันปิดนะครับไปไปเลี้ยวแยกหน้าก็ได้นะครับ เข้าไปนี่เข้าไปบ่ได้นะครับเทคอนกรีต เราก็ไปเลี้ยวแยกหน้าแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วไหม ตรงไปกับไปนาล่านะครับออกเลี่ยงเมืองเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าปัตตานีนะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ขวามากกับมาพออีกด้านหนึ่งนะครับด่านความมั่นคงนะครับ เจอไฟแดงอีกไฟแดงหนึ่ง ครับ บิ๊กซีอยู่ข้างหน้าซ้ายมือนะครับผม ถึงแล้วบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีปัตตานีนะครับ บิ๊กซีปัตตานีต้องไปกับเขาเมืองนะครับผม อ้าวก่อสร้างอย่างอีกเนาะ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  ครับ ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวรอปภมาเปิดให้นะครับ มาถึงแล้วนะครับมีรถรอลงอีก ถึงแล้วครับ บิ๊กซีปัตตานีนะครับ ถึงแล้วครับบิ๊กซีปัตตานีครับปีบ มี มาข้างหน้าอีกก็เลย โอ้สงสัยจะได้กลับดึกแน่นอนนะครับรถเฟสนะครับรถอาหารสดนะครับ รถอาหารสด ลงแล้วพอดีนะครับ อาหารสด รถ เดินทางถึงอย่างสวัสดิภาพนะครับไปพอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สาวแขกนะครับ ไปพอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ครับ ถึง บ่ายสามโมงพอดีครับ ถึงยังสวัสดิภาพครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ